สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะ จะพามาหาพ่อเมืองลาวนะคะคุณผู้ชม จะพามาติดตามรับชมแนวทางต่องวดพ่อเมืองลาวนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ พ่อก็ฝันแม่นนะคะ พ่อฝันต่องวดได้ 49 นะคะคุณผู้ชม มา 94 นะคะคุณผู้ชม มื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะ ว่าพ่อจะฝันต่องวดบ่หรือว่าจังใดนะคะคุณผู้ชม นะ พ่อได้หยังมาฝากเนาะบาดเนี่ย
ต้องให้เอฟซีอยู่ใกล้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอานำพ่อ เดี๋ยวไปไว้ท้ายรถพี่น้อง
คนละสามหน่วยซอยหมู่บ้านนี่
โอ้ มากระทกโลก
ที่เก่าเหรอพ่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
บ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจให้พ่อเพิ่นคือกันนะพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยว
ครับ
หมู่บ้านนี่เลขที่ออกนั่นพ่อนั่งจำศีล นั่งสวดมนต์ตี 1 กว่า
ค่ะ
ไปนอนละตี 4 ละฝันว่าเขาหมวกมาขายให้ พ่อ พ่อ มันหยัง ไอ้ผมเอาหมวกมาขายให้พ่อ
จ้ะ
หมวกใบดำๆ เท่าใดล่ะ 560
โอ้ยเนาะ
บ่เอาดอกตะเนาะ
ค่ะ
บ่เอา บ่ซื้อจักบาท
ค่ะ
บ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจให้พ่ออยู่พี่น้อง
เออ อ่ะ
พ่อได้นะครับ ซื้อยุกซื้อยาสาธุครับพ่อ
อยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้หมานเด้อ
โอ้ ได้หน่อไม้ส้มนำพ่อพี่ซุปอีกแล้ว
ผักแป้นได้แล้วปากกั้นมันเลยหาก็ค่านี่ก็เลยบ่ได้ให้
อ่ะค่ะคุณผู้ชม ไปฟังนำพ่อเนาะค่ะ ว่าพ่อจะฝันบ่หรือว่าจังใดนะคะ
พ่อฝันมา
มาออกอายุไอ้ที่เขาผีมาถาม
เนาะพ่อ นี่ค่ะ
พ่อ นี่เอาจับให้ ไปทางพุ่นก็ได้พ่อ ไป ไปพุ่น ไปพุ่นพี่น้อง
ไปหม่องหมานเฮาพุ่นละพ่อ
บ้านพ่อก็ไม่เฮ็ดอยู่คนเดียวเนี่ย พอดีเขาเมื่ออาจารย์เนาะ พอดีช่วงเจ้าอยู่ไหนเอาเขามาแต่วัดเดียวนี่ ไปอ่านเส้นเลขไปค่อยเนี่ย
ท่านผู้ชมมาที่
4994 เด้อก็เลย ห้องใส่ขามพวกเขาเส้นเยอะมาก
พ่อมันฝันแม่นนี่พี่น้องนะครับ เอามื้อนี้วันจันทร์กับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง หากผู้ใดอยากเอาแนวทางความฝันพ่อนะครับ พี่น้อง
บอกว่าน้อยๆ มากวดไม่ต้องไปถามมันอย่างนั้น
โอ้ แปลก
กูตาเนี่ยไปไหนเลยเด้อ ก็กู้มาไว้
ผู้ใดก็มากวดให้พ่อ
โอ้ย เด็กน้อยอยู่ ป.1 ป.2 มากวดซอย
พี่น้องนะครับท่านผู้ชม
พ่อปลูกไว้ในหน้าย่านมาฆ่าคนละพ่อมาแตกกันหาเลย
เอาพ่อ
ยังล่ะพ่อ ขี้เกียจบ่
เงินใหญ่ ไม่ขึ้นไปทำความสะอาดให้
เอานะครับท่านผู้ชม เอาพ่อ จับโซ่ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งแหน่ โอ้ 49ตรงๆเนาะพ่อเนาะ49มา94พี่น้อง <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม
49มา94
งวดที่ผ่านมา49มา94ฝันไปพองวันนี้
ห่วยฝันแต่เด็กน้อยมาขออยู่นำแต่เท่านั้นแล้ว
อืม
ฝันต่องวดเลยบ่
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
มีแต่มียิงในหมู่บ้านนั่น
ครับ
อีน้อยๆนั่นพ่อหลานอาจารย์อีฝรั่งนั่น
ครับ
มาอยู่นำอีหลานไปช่วยนาไปพ่อใหญ่สิหักผมให้ผมปกหน้าพุกซึกเล็กหน้าตาดีดี
ครับ
<chuckles> ค่ะ
อาบน้ำมันมากินข้าวพ่อใหญ่สิป้อนข้าว
ครับ
มันก็อยู่หั่นแหละ
อืม
อืม
หูเมื่อซื่อๆนอนก็บ่หลับมันก็มัน
อืม อ่ะ
สวดมนต์แล้วก็มานั่ง <laughs> ตีสี่กว่าออกมาเฮ็ดนักอยู่นักกินให้ยายแล้วนอนเฉยเลยยายหูหนวก
โอ้ ครับ
<laughs>
อืม <laughs> จะตีเป็นตัวใดล่ะพ่อบัดนะ
จักพ่อก็บ่ทันได้นั่นเด้
อืม อืม
มาอยู่นำแล้วสิเป็น5115บ่ยังว่า
พ่อจะว่าเป็นเก้าบ่พ่อ
จักแล้วล่ะหรือ91บ่
ฝันว่าจังไดก็ครับผม
ฝันเด็กน้อย
อืม
มาขออยู่นำแต่ว่าเฮือนเขามีแต่มียิงทั้งหมด
อืม
เป็นเฮือนยาวเด้
ครับผม
เป็นเครือหมู่บ้านล่างนี่นะ
ครับ
นั่นล่ะ
ฝันมาขออยู่น้ำ
มาขออยู่นำ
เด็กน้อยมาขออยู่น้ำมีแต่ผู้หญิง
อืม
มีแต่มายิงเลยเอาอีแต่น้อยมาอยู่นำ
อืม พอแล้วเด็กน้อยผู้หญิงมาอยู่น้ำ
เด็กน้อยมาอยู่นำ
อืม
ก็ได้เอาไปช่วยนาช่วยยังไงสิป้อนเข่ามัน
ครับอืม
ประมาณ3 ปีนี่แหละน้อยๆ
ครับผม อืม
อืม
เฮ้ย
เออ
ฝันคักเลยได้มือเรียกออกนั่น
เออ เออ
บ่ซื้อเลย
เออเอาอันนี้แหละพ่อเอางวดนี้มักตัวใดว่าจังได อืม
มันคือออกไปเลย
ตัวใดแล้วพ่อ
มันเอาหมวกมาขายให้พ่อ
อืม
560 บาท
อืม
พ่อแล้วว่าโหยคือแพงแต่พ่อบ่เอาดอก <laughs> พ่อแล้วย่างหนีจากมา
เอาอันนี้ฝันอันไหนฝันอันเก่าบ่พ่อ
ฝันอันมื้อวานนี่แหม่มื้อเลขที่ออกนั่นแหมกลางคืน
อ๋อเอาอันนั้นก็เป็นของงวดนั้น
โอ้ค่ะ
ของงวดบ้านไปแล้วแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันในเต้น้อยมาอยู่นำ
ของงวดที่แล้ว ฝันแต่เด็กน้อยมาอยู่นำ
แม่น
อืม อืม
แต่ว่าพ่อก็บ่ได้นั่น
ถ้าตีพ่อจะตีเป็นตัวใดล่ะพ่อ
พ่อก็สิเป็น5หรือเป็น9ไปนั่นแหละ91 ไปจังซั่นแล้ว
แม่นบ่พ่อ อืม 91
91 51ไปจังซั่นแล้ว
เก้า 914บ่พ่อเด็กน้อยผู้หญิง
เด็กน้อยมียิง
อืม บัดมาอยู่นำจักคนล่ะพ่อ
มาอยู่ผู้เดียวเขามาอยู่ผู้
อืม
อืม
เดียวกายนั้นเขาก็อยู่หมู่บ้านเขาอยู่เฮือนเขาแ
อืม ครับ
ค่ะ
ต่ว่ามันอยู่นำเขาอีนั่น
อืม
แต่ว่าพ่อมาอยู่นำแต่ท่านนั่นแหละ
ถ้าพ่อมัก9151บ่พ่อ
91 51คิดในใจ
อืม โอ้ มาอยู่เฮียนนำไผพ่อมาอยู่เฮียนนำพ่อ
อยู่เฮือนนำพ่อนั่นแหล้ว
บ้านเลขที่พ่อตัวใดบัดนี้ค่ะ
29
29บ้านเลขที่29
29 ค่ะ
ครับผม อืม
29หรือจะเป็นไหน19 จะเรียกห้อยผู้นึงเนาะ
เด็กน้อยผู้หนึงติพ่อเออ
ค่ะ
เป็นว่ารถเรียนมาทางบ้านดอนมาส้น
อ่า
หัวพ่อนั่นมันจะออก92เรียกละ
อืม อืม เออแต่ว่างวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชมพ่อฝัน พ่อว่าไอ้มีผู้หญิงแม่นบ่พ่อ
แม่นส่วนไปลาว
ส่วนไปลาว บัดพ่อแม่เขาได้ถามอายุพ่อเท่าใด
พ่อเลยว่า49 50นี่ละพ่อเลยว่าจั่งซี้
49 กับ 5 49 50นี่แหละพี่น้องก็มา94ท่านผู้ชม
พ่อคือพ่อเลยมันโดนหลายมือพ่อจำไว้เลย
เออ เออ
<chuckles> ค่ะ
ถ้ามักตัวใดก็พอเว้าย้ำ FC เนี่ย
มักสองตัวนี่ละ
ครับ
91 51นี่ละเท่านี้ละ
91กับ 51เด็กน้อยผู้หญิงจะบ่เป็น4บ่พ่อ
แม่น จักแล้วล่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อมัก91กับ51ในความฝันนี่เห็นเด็กน้อยหลายบ่พ่อ
ไม่ยิงได้หลาย
ครับ
เด็กน้อยมันมีแต่อีเดียวนั่น
อืม
การพูดไม่ยิงทั้งหมด
ค่ะ
ฝันเห็นอยู่ไสฝันนี่
จักอยู่ไส
อืม
มันเป็นหมู่บ้านห่างๆ
ครับอืม
อืม
แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นหมู่บ้านห่างเด้
ครับผม
บางบทนี่
อือ
อืม
ก็ได้
หือ
อืม
พ่อป้าพ่อลงไปในหูพญานาค
ครับ
ต้น
ถ้าสามตัวจะมักตัวใดล่ะพ่อ
สามตัวพ่อกับจักเจ้าตัวใดใส่
อืม อืม
พ่อมาคิดมักแต่เท่านั้น
มัก91กับ
91 51เท่านั้น
91กับ51
แม่น
บ้านพ่อบ้านเลขที่
29
29
เท่านั้นล่ะ
สามตัวจะบอก915 914บ่พ่อ
นั่นแหละ
อืม
เป็นไปใจ
เด็กน้อยเด้
เล็กน้อย
เด็กน้อยแต่เอามาอยู่นำผู้หนึ่ง
อยู่น้ำผู้หนึ่ง
พ่ออายุเท่าไหร่ก็พ่อ
58 โอ้ 68
พ่ออายุฮะ พ่ออายุ68อ๋อจะลดมันลงเรื่อย
เห็นบอกกันมันออก69 แล้ว
อืม
ค่ะ
เออ เอานะครับเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้ท่านผู้ชมสาธุเด้อปูเด้อ ขออนุญาต ป้านะปูนี่นะปู
เขียนแล้ว เขียนแล้ว
ท่านผู้ชมให้บ่าวเฒ่าเพิ่นเขียนให้นะคะ
โชคน้ำปูนี่แหละ
ส่วนมากนะคะแนวทางของพ่อจะมาลาวนะคะคุณผู้ชม วันนี้วันจันทร์นะคะ จังทับ รอลุ้นนำกัน เพราะว่า บางครั้งเนาะพ่อเนาะจะมาลาวเป๊ะเลยเนาะ
แม่น
ค่ะ จังทะลุนกัน นะคะ เพื่อมักลาวพัฒนานะคะ วันจันทร์ที่2กันยายน2567ค่ะ บ่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนานะคะคุณผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นเขียนให้แล้วนะคะ
พ่อมัก91กับ51บ่พ่อ
แม่น
บ้านเลขที่พ่อ29
29 29
เอาท่านผู้ชม สามตัวนี้มักบ่พ่อนี่พ่อ อันนี้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง 49 มา 94 งวดนี้พ่อมัก 91 กับ 51 เด้อพี่น้องเด้อ 91 กับ 51 หรือ 15 พ่อ
51
51 29 นี่บ้านเลขที่พ่อ 915 นี่บ่าวเฒ่าจับใส่สามตัวให้พ่อ 915 914 เอาให้พ่อมาถือให้เอฟซีนะครับท่านผู้ชม แล้วพี่น้องหามักนำพ่อเพิ่นนะครับ ส่วนมากพ่อฝันนี่มักไปลาวพัฒนา
มักไปลาว
<laughs> พ่อเมืองลาวพี่น้อง หาได้โชคนำพ่อเพิ่นนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าที่พ่อมักนี่พ่อว่าปีนี่คือมัก 91 กับ 51 สามตัวบ่าวเฒ่าได้ถามพ่อ มักบ่พ่อว่า ก็เลยจับใส่ให้พ่อนี่เลยนะพี่น้อง ตีให้พ่อเพิ่น 915 กับ 914 บ้านเลขที่พ่อเพิ่น 29 หาเด็กน้อยมาขออยู่นำ มาขออยู่บ้านนำ
แม่น
เนาะครับ พ่อฝันแค่นี้ เดี๋ยวจังรอใกล้ๆ หาพ่อฝันอีก
มันยังว่าเคยให้สุดท้ายคู่เที่ยว ยังว่า
อายุพ่อ 68 แต่ว่ามัก 91 กับ 51
แม่น
มัก 91 กับ 51 พี่น้อง 91 งวดที่แล้วบ่าวเฒ่าก็จัดคักเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณพ่อเมืองลาวนะพี่น้องเนาะ ให้โชคให้หมานนำพ่อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ ให้โชคดีกับพ่อเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ